ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ตอนนี้เราเปลี่ยนจังหวัดแล้ว เมื่อกี้เมื่อช่วงเช้าเราไปที่จังหวัดมหาสารคามมาใช่ไหมคะ ที่เราไปสถานที่มาสามที่จำได้บ้างไหมเอ่ยว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง
จำไม่ได้เลยครับผม
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เอ ที่นี่ที่ไหนดีเอ่ยนี่
อืม อยากรู้อะไรต้องถาม
สาวยาคู
เพราะที่นี่คือ
พระธาตุยาคู
นะครับผม
คือ
คือ
แค่นี้เราก็เล่น <laughs> นิดหน่อยเราเอาหมด เราเราไม่ค่อยเลือก
สองบาทสามบาทเราก็เล่นนะครับผม
<laughs> นิดหน่อยเราเอา เล่นๆไปก่อนเผื่อได้
<laughs> จริงๆที่นี่ร่มรื่นนะครับผมมีต้นไม้เยอะ แล้วก็เป็นพระธาตุที่สวยงามนะครับผม เราเราเห็นร่องรอยการบูรณะขึ้นมาใหม่ครับผม
ค่ะ
ที่นี่เป็นพระธาตุแปดเหลี่ยมเนาะเป็นรูปแปดเหลี่ยม
ใช่ค่ะรูปแปดเหลี่ยม
ตั้งแต่สมัยทวาราวดีนะครับผมนานมากนะครับผม
เขาบูรณะล่าสุดคือเมื่อตอนที่ว่าเป็นเอ่อเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยคือประมาณปีสองสี่เจ็ดห้าซึ่งเมื่อไม่
ใช่เหรอทำทำไมดูเหมือนเพิ่งบูรณะบูรณะไม่นาน
ไม่คือหมายถึงว่าครั้งที่บูรณะให้มันเป็นทรงแปดเหลี่ยมเนี่ย
บูรณะยกยกขึ้นมาให้เป็นโบราณสถานสองสี่เจ็ดห้า
เอาเหรอ
อ่า ประมาณนั้นนะครับผม
อืม
ก็คือ
โอเคโอเค ที่นี่ก็มีนอกจากตัวพระธาตุแล้วมีของขายเหมือนเป็นของที่ระลึกของ
อ่าครับผม
หมู่บ้านชุมชนอะไรแบบนี้นิดนึงมีเอ่อให้สักการะทางนี้ทางด้านขวามือเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดินชมได้นิดนึงหรืออาจจะชม
คือ พื้นที่นี้ใหญ่มากนะผมเอาจริงๆ แต่ว่าตอนเขามีงานน่าจะยิ่งใหญ่อลังการเนาะคือมันมีร่องรอยการมีกิจกรรมมีอะไรเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนมีลานกิจกรรมมีอะไรสามารถทำอะไรได้อยู่เนาะกว้าง
ที่นี่มายากไหมครับผมที่นี่
แต่คือ ไม่ยากถึงไม่ได้ติดเส้นเบอร์หลักแบบเส้นเบอร์หลักเหมือนสองตัวอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเข้ามาสองสามสองสามหกเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดสองสามหกเจ็ดจากที่เรามาจากวัดหนองหูลิง
คือเข้าเข้ามาเส้น
สามสิบกิโล
เส้นหลักหมู่บ้าน เส้นหลักระหว่างตำบลอะไรเงี้ย ก็เข้ามาเข้ามาในหมู่บ้านประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ไกลนะครับผมเนาะคือก็มีความเป็นธรรมชาติผสมกับชุมชนเมืองนะครับผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งบรรยากาศร่มรื่นนะครับผมคือถ้าเรามาเนี่ยเราก็มาดูเขาเรียกว่าอะไรร่องรอยทางอารยธรรมเนาะ
สถาปัตยกรรมต่างๆระหว่างทางก็มีเหมือนพวกปางหรืออะไรเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันค่ะมันไม่ได้มีที่พอไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้จุดเดียวคือระหว่างทางก็พอมีมาบ้าง
อืม อ่า คือจังหวัดในภาคอีสานเราต้องยอมรับว่าคือเราเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเชิงวัฒนธรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเนาะอืมแต่ในเชิงเชิงอื่นๆก็อาจจะไม่ไม่เยอะเท่าภาคอื่นนะครับผม อันนี้เรายังไม่ได้เดินดูโดยรอบนะครับผมเนาะเราก็เออมาดู ความงดงามก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเดินสำรวจกันหลังจากนี้เนาะ โอเคเท่านี้ละมั้ง
ตอนนี้แหละ
ครับผมโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย